ข้างหน้า
อยู่ไปวันๆ
สักอยู่ไปวันๆฝั่งนั้นมีไหม โอ้ยตาเหลืองแล้วลอกแรกแล้วไม่เอาไม่เอาโอเคเอาไม่ก็แค่ถามไม่ได้เอานี่
อย่าดูถูกไว้อย่าดูถูก
ไป ลอกแรกปากสั่นปากคอนเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาขอเชิญมวยทั้งสองชาติ
เอาไว้เคารพครูบาอาจารย์
ไหวคู่ก่อนเลย
ไหว้ครู
ไหวคู่มวย
เสียงปีกลองดังขึ้น
คงฟ้าทองนี่เลียคู่ด้วย
นี่เป็นไง เพื่ออะไร
เลียคู่มาซ่อมรถพัง
นักมวย ชาวรามัน กระโดดทองสออเนกลาภ
นี่เป็นไง
อันนี้ฮะไหวครู
นี่ กระโดดทองสออเนกลาภจากรามันฝ่ายแดงครับฝ่ายแดงนักมวยจากกรุงศรี ฉายาของเขา อ่อนเพลียเลียพลอย
เลียเม็ดพลอย
เลียไม่พลอย
เม็ดพลอยเป็นอัญมณี
ส่งเข้าประกวดโดยสุริยาหีบศพ
ด้วยความอดทน
โอ้ยโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เผา
โอ้พี่ขี้ทำไหล
ไม่เผาเนี่ย
โอ้ย ไม่ขี่โกงขี่โกงมันตัดกำลังนักมวยของข้า
ไม่เผา
แม่งขีมิดมือเลย
เพ่ เพ่เพ่
มันขี่โกงอะ
ทำไมมวยพี่น้ำตาไหลอ่ะ
แม่งแทงจริงจังด้วย
เฮ้ยไหวไหมเนี่ย
เออไหวไหม
ไอ้เวน
เต็มที่เว้ย
ทีนี้โยกไม่ได้แล้ว แม่งเอ้ย
ไหวครับ
ไหวครับไหวครับ
ไอ้อ่อนเพลียอย่าทำงี้สิ ขอโทษ ถ้าพร้อมแล้ว
เห็นไม่ได้เลย
เชิญกลางเวทีกฎกติการู้กันอยู่แล้วห้ามต่อยแต่เข็มขัดถ้าพร้อมแล้วชก
ยังไม่หายหยอกเลย
เอาละครับมวยไทยมวยรามันมวยรามันสีน้ำเงินมวยไทยสีแดงล็อกคอล็อกคอ รามันสะบัดหลุดรามันเตะขวา รามันเตะขวา เตะขวา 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 เตะขวารามันเตะขวา
ให้ผมออกอาวุธมานะครับ
เฮ้ยให้มันแก้แค้นก่อน
โทรไม่ได้ไง ทั้งสองคู่เอาละครับปั้มกันแล้วเข้าปั้มกันล็อกคอล็อกคอล็อกคอไทยเข่าขวา ไทยเข่าขวา รามันเข่าซ้ายไทยเข่าขวาเข่าซ้ายเข่าขวาเข่าซ้าย
โอ้โหว้าว
เดี๋ยวก็ได้ก็ได้จังไร ไม่ต้องเข่าแล้วจดจดจ้องจ้องจดจดจ้องจ้อง มาเตะขวา เตะขวาเตะแรงเตะแรงกว่านี้ เรามาเตะแรงกว่านี้ เตะอีกเตะอีก ไทยโมโหหันมายิ้ม เรามาเตะขวา เตะขวา ไทยหันมายิ้มเตะขวา ยิ้มเตะขวา เตะขวา ยิ้ม
ไม่ได้ดูกัญชาไม่ต้องยิ้มขนาดนั้นครับ
เป็นอะไรแขนแดงเถือก ไหวไหมเนี่ย
ไหวครับ
ถ้าไหวแล้วพร้อมเสียงปีกองดังขึ้น ลามันเตะขวา ใครจะออกอาวุธ เป้งหมดยกที่หนึ่ง
แยก
เขามุมด้วยเขามุมเลย
พี่เลี้ยงดูหน่อยพี่ เลี้ยงดูหน่อยพี่เลี้ยงดูหน่อยแยกไว้
แล้ว มุม ไหน้ำ
นั่งก่อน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 
โอ้ยฟิตจริง
ไม่ใช่จะขยับเข้ามาอีกเดี๋ยวมึงล่วง
โอ้โหตอนนี้ครับ
โอ้โหและครูมวยไม่ได้นอนตั้งแต่เช้า
ให้สอนเชิงหน่อยให้สอนเชิงมาหน่อย มันมาเนี่ยมาเนี่ยเวลามันดูดิดูหลักดิโยกโยก
โอ้ย
มึงได้ไหมมึงได้ไหมพอได้ไหม
ทรมาน
ครับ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 
น่าสงสาร
ขอบคุณครับ
กว่าจะได้ตังค์ไปให้เมียเนี่ยทรมานจริงๆเลย
ถ้าพร้อมแล้วเชิญกลางเวทีเสียงปีกองดังขึ้นชก จดจดจ้องจ้องจดจดจ้องจ้องเข้าป้ามกันล็อกคอไล่มือกันไปไล่มือกันมาเรามันสะบัดหลุดศอกขวา แตกครับแตกแตก ไทยแตก
แตกหนึ่ง
กรรมการวินิจฉัยดูแล้วนิดหน่อยนิดหน่อยยังต่อยได้ เสียงปีกองดังขึ้นสู้ไว้ สู้ไว้ไทยโมโหลุกหน้าลุกหน้าเข้าปั้มกันปั้มกันปั้มไปปั้มมาเรามันสะบัดหลุดต่อยขวา
โอ้ยแตกอีกแล้ว
แตก กรรมการวินิจฉัยดูแล้วนิดหน่อยนิดหน่อยยังต่อยได้
โอ้ยนิดเดียวเอง
เสียงปีกองดังขึ้นไทยยังไหวอยู่ไทยยังไหว
ทางโน้น
เรามันเห็นไทยเดินเข้ามาเรามันเตะไอ้นี่กระจับ กระจับแตกกระจับแตก กระจับแตกอีกแล้ว นิดหน่อยนิดหน่อยยังต่อยได้ เสียงปีกองดังขึ้น แตกแตกอีกแล้วแตก โอ้
กูโดนที่อะไรเนี่ย
โดนมันต่อย เห็นท่าไม่ไหวแล้วกรรมการทำแผลครับแผลสนาม ใจเย็นเองมันเลือดนักสู้ใจเย็น
นิดเดียวไว้นิดเดียว
เองมันเลือดนักสู้
นิดเดียวไหว
คัดเลือดคัดเลือดเอาแล้วจับไว้เองห้ามเลื่อนไว้ห้ามเลื่อนไว้
กดไว้กดไว้
ใช้มือปิด
เฮ้ย ไม่ไหวก็แพ้ไปเลย
กดไว้ระวังเลือดไหล
โอ้ยคนต่อคนตาไปบนเลยเหรอ โอ้มือนี่
ดี
เกิดมาพันจริงๆเลย
ล็อกไว้ล็อกไว้ ถ้าพร้อมแล้วเชิญมวยไทยกลางเวที รามันกลางเวที
ไปปิดตามัน
แผลมันใหญ่พี่แผลมันใหญ่
เสียงปี่กลองดังขึ้นอีกครั้ง จดจดจ้องจ้องจดจดจ้องจ้องมวยไทยต่อยซ้าย ให้ต่อยซ้าย ต่อยซ้ายต่อยซ้ายไม่ต่อยละอีก
โอ้ย
ไม่ต่อยอ่ะ
ต่อยที่อะไรพันแขนกูเนี่ย
อาจารย์ไปพันแขนเขาเนี่ย โหแล้วทำไมวันนี้เลือดคุณเหม็นจังเลยอ่ะ ทั้งตัวเลยอ่ะเลือดเขาเหม็นมากเลยอ่ะ อาจารย์ดึงออกอาจารย์กระชากออกไปเลย
โอ้ยทรมานจริงๆ
นั่นแหละเขาไหวเขาไหว น้ำมวยหรือมัมมี่เนี่ย อาจารย์
พันไม่ถูกวิธีเนี่ย
เอาอาจารย์ค่อยดึงอาจารย์ไปพันซ้ำไป ดึงออก
นี่ไหมเลือดหยุดหรือยัง
หยุดแล้วครับหยุดแล้วครับ
โอ้ยเจอเชเลยทำไมไหวเนี่ย
อะไรอ่ะ
ยอมเหอะ เดี๋ยวหมอเขาไม่รับเย็บมามึงอะ
โอ้ยแม่งทำหน้าตาท้าทายเอาเลย
เอาเลย
เสียงปีกกองดังขึ้นทั้งสองคนเข้าป้องกันกอดกันกอดกันกอดไล่มือไล่มือไล่มือแล้วเขาจึงหันมาสบตา
君の虜になってกินน้ำหวานเนาะไอ้ดูมันหวานไอ้โตกินน้ำหวาน
น้ำหวานไหนอะไรบ้าง
พี่ครับ ไอ้นี่มันหล่อนะแต่ปากเขาเหม็นมากเลยครับ
โอ้เราก็ใช้ย่อยไปเลย แต่พร้อมแล้วเสียงปีกองดังขึ้น จดจ้องจ้องจดจดจ้องจ้องรามันเห็นท่าไม่ดีต่อยขวา ไทยต่อยขวา ต่อยขวา ต่อยขวา ไอ้เหี้ยวันนี้ดื้อแล้วไม่น็อกสักทีอ่ะ พรุ่งนี้ต้องไปโคราชน็อกเถอะ
ใจมันสู้กับพระชาติ
ใจสู้แล้วมันเตะขวา
เฮ้ย
แพ้ครับ
นอกแล้วนอกแล้ว
ยอมแพ้โดยละม่อม